วันอ้าว พี่สาวนี่เอง ย่อเป็นน้ำหน่อย เป็นน้ำ มา สิบของ พี่ปะโอเคหอยแครงละได้เผ็ดกลางหอยนางรมละได้เผ็ดกลาง สวัสดีจ้าแค่รายการก่อนนะจ้า รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่นานจ้า สวัสดีค่ะ อ่ะพี่จ้าเอา ชิมก่อน ขอบคุณนะคะ ได้ไหม เอาอะไรเพิ่มไหม ได้จ้ะ รอแป๊บนึงนะ ไปไหนมาออฟ
เพิ่งเลิกงาน
อืมเลิกดึกเหมือนกันเนาะ
ไม่ปกติเลิกห้าโมงแล้วแหละนี่มีลูกค้า รอแหละ
ไม่ขึ้นเลย อ่ะอีกทีหนึ่งจ้ะ ขึ้นช้อนด้านข้างได้เลยนะ จ้าจ้า ได้ไหม อ้าวสวัสดีค่ะ
นึกว่าจำไม่ได้
จำได้สิทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ สิบเอ็ดจ้ะหมูยอปลากรอบปลาร้าได้เผ็ดไหม
เอากลาง
กลางพอเนาะ
อืมเดี๋ยวหลัง
กลัวใช่ไหม
เดี๋ยวหลังกิน
หลังกินใช่ป่ะ
อืม อย่าลืมนะ กินของมันประจ นะมันต้องกินอย่างไรไม่ใส่กุ้งไม่ใส่ปลาไม่ใส่อะไร บอก เอาพูดโลดิ นะ เอาข้าวโพดยำข้าวโพด
อ่ะ ออฟ
พอแล้ว
ได้ไหม
พอแล้วพอแล้ว ไม่จำไม่อยากกินโจ๊กไม่อยาก
หิวอะไรทั้งนั้นนะแม่ หิวเหรอ หิวก็กิน
ปลาร้าอะไร
ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะคะ ออฟนี่ข้าวโพดข้าวโพดละมุงนะออฟนะ นี่หมูยอประกอบ สิบสองจ้า กุ้งไม่ล้าหนึ่งปูม้าล้าหนึ่ง กุ้งไม่ล้าเผ็ดไหม เผ็ดไม่ต้องถึงปกติเนาะ อ่ะชิมก่อนเอง ได้ไหมขึ้นโซนด้านหน้าเลยค่ะ ได้ไหม
ได้จ้ะ ลงข้าวกรอบ
อันนี้ก็เผ็ดเผ็ดแบบเมื่อกี้นะ
ของน้องอย่างของลูกอันนั้นอะไรของแม่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่นี่อ่ะ กินไปแล้ว
กิ๊บแป๊บนึงนะกิ๊บแป๊บนึงนะ
ในร้านที่เงียบ
นี่ลงมาเที่ยวอ่ะกลับบ้านเหรอเที่ยวบ้าน
เดี๋ยวจ้า ก็แม่ไม่กินของดิบ
สองชุด ทำไม
อร่อยอย่างไหนแม่
อร่อยจะตาย อร่อย
ป้าแม่ไม่กินของดิบ
ลองลองลองแล้วเดี๋ยวติดใจจริงๆนะ
ปลาลอยยังไม่เอาเลยยังไม่วาง คนกินไม่เป็นก็ไม่อร่อยนะ ถ้าคนกินเป็นต้องเท่าไหร่ก็ไม่พอ
คือหนูรับผิดชอบเองคือหนูรับผิดชอบกินสองถุงเลยใช่ไหม
แล้วอยากกินมาอีเผ็ดซื้อไปไม่เอากลับบ้าน
เห็นไหม เห็น ไข่อีกแล้วอ่ะ
ลืมไป
สวัสดีจ้าแวะก่อนได้เขียนรายการก่อนนะจ๊ะ ห้ามเดินเลยนะต้องแวะนะ
สิบยี่สิบไม่ได้ โอ้โห
โหไม่เอาอ่ะ ไม่เอาใช่ไหม <laughs> ไม่เอาเอาอีก
แม่ไม่กิน ไม่กินของดิบ
แม่ไม่กินของดิบ ไข่ฉ่ำมากเลยอ่ะ ตัวไม่ใหญ่มากน้อยสามตัว
ต้องต้องฝนตกอย่างตกแรง
อืมเห็นไหมไข่อีกแล้ว
เขียนเลยค่ะ ไปแรก กินน้ำก็อร่อยแล้ว
ของกิ๊กสิบสามใช่ไหมจ๊ะ ประกอบเหรอไม่ล้าเผ็ดไหมไม่ไม่เผ็ด
ตามใจพี่เลย
ไอ้เผ็ดนะ เจ๊ใส่เจ๊ใส่แต่เจ๊ไม่กินเผ็ด
เจ๊เจ๊ไปไหน เอากลางๆก็ได้จ้ะ
ได้จ้ะ ประกอบ ช้อน ขอบคุณนะจ๊ะ
ปลาร้าได้ไหม
อืมพริกอ่ะต้องลองต้องลองต้องลอง เป็นไง เป็นไหมโอเคแล้วเนาะ โอเคแล้วใช่ไหม
โอเคค่ะ
นี่กลับมากี่วันนะ
สองวันที่ก็ กลับมา
หรอ อ๋อ สิบสี่ไปไปอีกจ้ะใช่ค่ะ กุ้ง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 หัวกุ้งกุ้งสดกุ้งสดหอยแกงร้านได้เผ็ดไหม เผ็ดได้เผ็ดได้ใช่ไหมขอย้ำว่าเผ็ดได้ใช่ไหมโอเค ขอบคุณนะจ๊ะกิ๊ก กิ๊กเอาประกอบแจ้งเอาประกอบให้กิ๊กไปค่ะ
มะม่วงนี่มันเหนียวแสงไฟ
หั่นแล้ว ขอบคุณนะจ๊ะ อ่ะ ชิมก่อนต้องชิมมันต้องชิมนะ ทิ้งด้านข้างเลยเดงเอาอะไรเพิ่มด้านข้างด้านล่าง ได้ไหมได้เนาะไม่ได้ก็ต้องได้
จำไม่ได้ ยำข้าวโพดให้น้องเซเว่นด้วย
น้องเซเว่นไม่กินปลาร้า
ข้าวโพดแดงๆอ่ะ ยำข้าวโพดนะคุณแยกนะ ทุกครั้งเลย
แม่ใส่น้ำเชื่อมหน่อยแม่ น้ำเชื่อม
มันบ่นจะกินกันจนลูกสาวกลับแล้วไม่ได้กิน
เขายำเลยว่าใส่แยก อืม อร่อย อร่อยอ่ะ สวัสดีสวัสดีสวีดัส ชัดชัดชา ชัดชัดชา สวัสดีครับพี่เบียร์ อย่ามาบอกกัน
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel ครับร้านป้ากบ ยำสามแซ่บครับ เมืองประจวบนะฮะ ยำปูม้ายำหอยแครงยำกุ้งสด
ขอบคุณค่ะ
มีหลากหลายครับที่นี่ครับ
ขออนุญาตเคลียร์ชำระพื้นที่ก่อน
รอ เพื่อนๆอยู่นะที่ประจวบคีรีขันธ์นะ สวัสดีครับ